อา
สำหรับทิศเหนือ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นผลบวกบวกกับบวก
อ๋อบวกกับบวก
แต่ทิศเหนือในที่เนี้ยที่สำคัญตรงเนี้ยจะเป็นเรื่องบริเวณภายนอกที่เราจะเป็นตัวเสริม
อืม อืม
สิ่งสำคัญก็คืออยู่ภายในบ้าน
ค่ะ
แน่นอนนะครับว่าทิศเหนือทำยังไงให้ตัวลมเนี่ยอยู่ภายในบ้านเรานานขึ้น
ให้มันหมุนเวียนอยู่ในบ้านถูกไหมคะ
ใช่ครับ ตัวหนึ่งก็คือเรื่องความลึกของบ้าน
โอ้
ถ้าเป็นบ้านคนจีนสมัยก่อนแน่นอนจะมีความลึกอยู่ที่ประมาณ 15 จนถึง
อืม
20 เมตร
ค่ะค่ะ
25 ถึง 20 เมตรถ้าเทียบถึงปัจจุบัน 5 เมตร
เยอะนะ <chuckles>
ผมเคยไป เคสหนึ่ง
อา
ของเพื่อนที่เคยรู้จักเป็นเหมือนทาว
ค่ะ ทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อะไรอย่างเงี้ยนะ
น์โฮม เดินเข้าไป ประมาณ 3 กระเบื้อง แล้วก็เป็นบันไดขึ้นไปชั้น
โอ
2 แล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวประมาณ
้
1 กระเบื้อง
ถือว่าสั้นมาก
มองความลึกอยู่ที่ประมาณ 5 เมตร
อืม น้อยมากอย่างเงี้ย
5 เมตรจริงๆครับ
อาจารย์อย่างงี้แก้ได้ไหมอะถามจริง
ถามว่าแก้ได้ไหมก็ต้องต่อเติม
ต่อเติมไปด้านหลังหรือต่อเติมมาด้านหน้า
มันต้องเติมทั้งคู่ ผมไปดูมาแล้ว
<laughs>
เพราะว่าห้องน้ำเขาหันประตูออกไปทางด้านหลัง
เออ
ตรงนี้ก็ต้องต่อเติม
ค่ะ
ต้องแก้ตรงครัวด้วย
โอ้โฮ
แล้วก็ด้านหน้าเขามีรถที่จอดแค่คันเดียว เขาบอกโอเค
นั่นน่ะ
เราอยากได้พื้นที่เพิ่มมากขึ้น เขาบอกว่ารถเขาอะจอดด้านหน้าได้ไม่เป็นไร
ค่ะ
จอดแบบนอกรั้ว
อาจอดนอกรั้วได้จอดติดอืมๆๆ
มีรถคันเดียวคือจอดขวาง ก็คือไม่กีดขวางทางจราจร เขาบอกแล้วได้ไม่เป็นไร
ค่ะ
คุยกับนิติแหละ
ได้
แล้วก็ต่อเติมข้างหน้าให้มันยาว
โอ้ เออ
ถามว่าตรงเนี้ยพอเราซื้อบ้านครั้งหนึ่งเนี่ยทำไมเราต้องแบบมาปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอะไรเพิ่มเติมด้วย
เออใช่ไหมเออ
ปัจจุบันถามว่า บ้านก็ไม่ใช่ใช้กับแบบกำแพงหนาก็คือใช้แบบเหมือนเอามาประกอบกัน
ค่ะ อา
อยากทำบัตรซื้อบ้านแต่ละหลังคือแบบซื้อดีๆไปเลย
อืม
แต่ถามว่าตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยการเงินแล้วก็
ปัจจัยด้วย
เรื่องไฟแนนซ์เรื่อง banking อะไรอีกอย่างหนึ่งแต่ถามว่าถ้าอยากจะแนะนำหลายๆคนหรือว่าคนที่รู้จัก
อืม อันนี้สำคัญ
บ้านทิศเหนือดีไหม
อา
ถ้าบอก
<chuckles> เลือกได้อะถ้าเลือกได้
ถ้าเลือกยังมีโอกาสเลือกทิศอื่นแนะนำเป็นทิศใต้หรือทิศตะวันตกดีกว่า
เออ ถ้าอย่างงั้นดีกว่า
แต่ถ้าถามว่าจองไปแล้วทำยังไง ก็ต้องแก้เพิ่มหรือมันมีวิธีแก้ที่แบบต้องใช้งบประมาณเพิ่มเติม
ก็ต้องแก้ <chuckles>
ถามว่าสามารถยอมรับกันได้หรือเปล่า
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
budget หรืองบประมาณของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน
ไม่เท่ากัน
อย่างที่บอกไปคำถามนี้ก็ถามว่าให้ดีเหมือนกันได้ไหมเหมือนกันไม่ได้ แต่ใกล้เคียงค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ก็คือ
ค่ะ ใกล้เคียง ได้อยู่
พื้นที่ภายในบ้านทิศเหนือต้องความลึก
อืม
อยู่ที่ประมาณ 15-20 เมตร
โอ้
ถึงจะโอเค
เนาะพูดถึงความลึกของบ้านนี่ก็หนักใจเหมือนกันนะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับส่วนหนึ่ง
ในและยิ่งสมมุติถ้าเกิดว่าพื้นที่มีอยู่อย่างจำกัดทั้งท้ายบ้านหน้าบ้านเนี่ยไม่เอื้ออำนวยในการต่อเติมยิ่งไปกันใหญ่เลย
ครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งใช่ครับ
อย่างนี้ก็ยิ่งแก้ลำบากเลยนะคะแล้วมีตัวอื่นในการที่จะช่วยไหมอย่างเช่น ไปติดกิเลนได้ไหมเอาไอ้นู่นไปเอา น้ำเต้าไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยพอได้ไหมอะ
อันเนี้ยส่วนหนึ่งดีกว่า
หรอ
เพราะหลักๆแล้วก็คืออยากให้แก้ตรงบ้าน
แก้ตรงบ้านก่อนดีกว่า
ตรงเนี้ยคิดว่าใช้ได้เหมือนกันแต่ถามว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถบูชาได้
อ๋อ
ต้องเป็นคนที่แบบเจอเคสปัญหาหนักๆจริงๆอย่าง
อืม
บ้านแรงตรงกับทางสามแพร่ง
ค่ะ อ๋อตรงกับทางสามแพร
ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติของคนไทยหรือคนจีน
่ง ค่ะ
บ้านตรงหัวมุมทางสามแพร่งไม่ดี
ค่ะ อืม
มีใกล้กับเสาไฟฟ้าแรงสูงหรือไม่ก็มีกับตรงใกล้กับ มูลนิธิหรือว่าวัดที่มีการเผาหรือแบบมีพวกเมรุ
อืม ค่ะ อืม
อันเนี้ยก็รู้สึกว่า
เป็นตัวแก้ได้
ตรงนี้เป็นตัวแก้ตรงเนี้ยคนละประเด็นกัน
อ๋อ